สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ช่องเจ้าเว็บ eFootball นะครับ โดยคลิปแรกของเราเนี่ยจะเปิดด้วยการมาแนะนำการอัปเดตอังเดเชฟเชนโกนะครับ เป็นกองหน้าที่ผมชอบที่สุดเลยในการที่ใช้ในการไต่ rank หรือเล่นกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการอัปเดตแบบ auto กันก่อนนะครับ อัพนักเตะ auto นะครับจะเป็น 90 42 84 นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน นี่นะครับ โดยค่าพลังเชฟเชนโกตอนอัพแบบ auto นะครับ รับรู้เกมรับ 97 นะครับ ส่วนการควบคุมบอลอะไรก็เกิน 80 นะครับ จบสกอร์ 95 แล้วก็ลูกโค้งได้ 83 นะครับ ส่วนความเร็วนี่ก็ 95 99 นะครับ พลังการเตะ 92 นะครับ โดยที่ว่าผมเนี่ยใช้ boost Striker Instinct ไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการอัปเดตสไตล์ผมมันบ้างดีกว่านะครับ โดยการอัปเดตสไตล์ผมนะครับ จะลดการจบสกอร์นะครับ ให้เหลือ 8 นะครับ แล้วก็ใส่การควบคุมบอลเนี่ยเป็น 5 นะครับ และลดการกระโดดเนี่ยเหลือ 3 นะครับ แล้วก็ใส่ speed เป็น 9 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะครับ การรับรู้เกมบุกก็ยังเป็น 97 นะครับ การควบคุมบอลเนี่ยเพิ่มมาอย่างละหนึ่งนะ ถือว่าเกิน 80 ก็ถือว่าสวยนะครับ จบสกอร์ 94 นะครับ ยังมีความคมอยู่ ยิงลูกตั้งแต่ 90 ลูกโค้ง 82 แล้วมาดู speed ครับ speed ต้น 99 speed ปลายเนี่ย 96 พลังการเตะ 93 นะครับ นี่นะครับ แมตช์ที่ลงไป 49 แมตช์ 27 ประตู แอสซิสต์ 17 นะครับ ใครสนใจแนวทางนี้สามารถเอาไปอัปเดตกันได้นะครับ กับอังเดเชฟเชนโก